Songbird ค่ะ For you, there will be no more cry. For you, the sun will be shine. 'Cause I feel that when I'm with you, it's alright. I know it's right. And the songbird keeps singing like they know the score. And I love you, I love you, I love you like never before. To you, I would give the world. To you, I never be cold. 'Cause I feel that when I'm with you, it's alright. I know it's right. And the songbird keeps singing like they know the And I love you, I love you, I love you like never before, like never before, like never before. Songbird ค่ะ การร้องเพลงนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนก็เคยไปประกวดร้องเพลงค่ะ ก็บางครั้งก็ไป ไปไปไปจน แต่เขาจะร้องดึกนะ จนเราเป็นคนอดนอนไม่ไหว เราก็กลับ <laughs> แล้วเราก็ไม่ค่อยมีรถ แล้วก็ไม่ค่อยไปไหนคนเดียวไม่เก่ง ก็อย่าง ตาคุณลุงที่ขายข้าวเงี้ยวอยู่หน้าร้าน20นะคะ ชัยเมืองสิงห์ค่ะ เวลากลับไปร้องเพลงก็แกก็จะแต่งสูทสีขาว ก็ไปเจอแกหลายครั้งค่ะ ไปร้องเพลงกัน ก็ครั้งแรกก็ไป เคยไปร้องกับเปิดตลาดอะไรนะแถวประตูหายาค่ะ ตลาดอะไรนะ พ่อไปส่ง ตามีไปส่ง ตามีบอก กูว่าไม่ต้องร้องหรอก กูง่วง กูใครหลับ <laughs> ตลาดอะไรนะ จะลืมไปแล้วน่ะเขาก็ แล้วก็ครั้งล่าสุดนี่ก็ไปเปิดตลาดรวมโชคค่ะ ไปร้องก็ไปพบกับตุ้ยสุรี ดีเจ แล้วก็ศรีวันเขาเป็นแม่ค้าขนมจีน เขาก็ชนะเลิศไป แล้วก็ได้รอง การร้องเพลงนี่ก็ เราต้องระวังเสียงเรา เราก็จะไม่กินน้ำแข็ง ช่วงนี้จะกินน้ำแข็งบ่อย แล้วก็ พวกชูรส พวกเครื่องปรุงนี่ ก็จะทำให้เสียงเราแหบ แล้วก็เวลาจะไปร้องเพลง ไม่ร้อง ไม่ต้องไปร้องที่อื่นนะคะ <coughs> แค่จะร้องตามที่บ้านเราเนี่ยค่ะ เราก็จะไม่ค่อยกินอะไร กลัวเวลาร้องเพลงจะอืด จะเลอ มันมีทุกอย่างค่ะ ก็เลยทำให้เราไม่ค่อยได้กินอะไร กินก็จะ ไม่หิวเลยค่ะ ถ้าจะร้องเพลงนี้ไม่หิวเลย <laughs> ดื่มก็ดื่มน้ำอุ่น <laughs> ตอนนี้ก็จะเริ่มระวังแล้วค่ะ <laughs> เพราะปีใหม่นี้จะร้องเพลง <laughs> ก็เคยนะคะ เคยขอพร เคยอธิษฐานว่าขอให้มีเสียงใส ขอให้มีเสียงดี แล้วก็ชอบร้องเพลงอีสาน ก็ขอให้ร้องเพลงอีสานได้ ก็จะร้องไปในแนวของอรวีค่ะ อรวีเขาจะครึ่งลูกกรุงลูกทุ่ง ลูกทุ่งจริงๆเราก็เสียงเราก็ไม่ค่อยให้ หรือว่าไงนี่ก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็จะร้องไปเรื่อยๆ จะร้องวันละเพลงสองเพลง ถ้าเราก็อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ร้องเนี่ยค่ะ เราจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าครูที่สอนวิปัสสนาเราที่เมืองนอก ท่านจะเป็นคนฮอลแลนด์ค่ะ เป็นผู้หญิง ท่านบอกว่า เขาไม่รู้นะคะ แต่เราอย่างคุณทวีศักดิ์จุฑาเทพ พี่อุ๊ด เขาจะรู้ว่าเราร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ เราชอบร้องเพลง เคยร้องเพลงในครัว ทำกับข้าวไป ทำความสะอาดบ้านไป ร้องเพลง ไปทำงานบ้านให้พี่อุ๊ดเขาที่กรุงเทพ คุณยายก็บอก ร้องเพลงในครัวระวังจะได้ผัวแก่ <laughs> ชอบร้องเพลงค่ะ อะไรอีกนะ ก็ตอนนี้ก็จะตั้งใจร้อง ก็ตั้งใจมาตลอด ตอนนี้เราก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะคะ จะ70อยู่แล้วค่ะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ลดละ ร้องเพลงอยู่ <laughs> ถ้าไม่ร้องเราก็จะเป็นซึมเศร้าอะค่ะ เป็นเหงาค่ะ <laughs> ตอนเป็นเด็กจนพ่อขอร้องว่า ขอให้ ขอหยุดร้องสักระยะได้ไหมจนพ่อขอร้อง ขอให้หยุดร้องสักระยะ <laughs> พ่อจะร้องเพลงตลอด <laughs> โชคดีที่มีพ่อมีแม่ที่เข้าใจ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ Good night.